กลับมากันอีกแล้ว ห่างหายกันไปสักชั่วครู่หนึ่งไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิป วันนี้กลับมากับรายการทำครบจบในแผง EP 2 วันนี้เราจะมาทำรูปนายยอดทองขนาด 65 เซนกันนะครับ วันนี้เป็นแปลนของนางน้องเดียวเหมือนเคย จะเป็นรูปนายยอดทองใส่เสื้อนะครับ กับกางเกงยีน แหมมาซะหล่อเลยวันนี้ หลังจากเราเขียนเสร็จนะครับผมเราก็จะมาทำการตอกนะครับผม ตอกตามรอยครับ ก็ขออภัยด้วยเนื่องจากไม่ค่อยได้อัดอะไรไว้เยอะเนื่องจากลำบากเหมือนกันครับเวลาอัดคลิป ก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องกับมือถือครับ อัดคลิปไปเรื่อยๆ ก็เสียวเหมือนกันครับว่า ค้อนที่เราตอกเนี่ยจะไปโดนมือถือหรือเปล่า กลัวกล้องจะแตก ตอนนี้ก็เป็นการตอกประมาณเข็มขัดครับผม สายเอวนะครับ ตอกครับ ตอกเรื่อยๆครับ ในคลิปอาจจะเห็นว่าเร็วแต่ไม่ครับ ช้าครับผม ตอกเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปที่ควรทำนะครับ ทาสีครับผม ครับสีผสมอาหารทาครับกางเกงยีนมาแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทาเสื้อครับผม เราจะไล่สีนะครับผม มันจะได้สวยๆ เคยเห็นแล้วครั้งหนึ่งครับผมใช้สีเดียวสำหรับผมมัน ดูเฉยๆครับ แล้วก็สนใจอยากจะไล่สี และนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนใส่ไม้ก็คือการเคลือบครับด้วยน้ำมันวานิชผสมกับเบนซินครับ เคลือบให้ทั่วครับ อย่าให้หลงเหลือสังเกตได้ดีๆ หากถ้าสังเกตไม่ดีมันจะเหลือแล้วมันจะไม่สวยครับ มันตรงนั้นจะไม่ได้เคลือบ เราต้องเคลือบให้หมดทุกซอกทุกมุม ครับเมื่อเคลือบเสร็จแล้วมันก็เกิดความเงาเลยครับ เงา ครับก็ทาซ้ำไปมาพอประมาณให้มันแบบ เคลือบ ไม่ต้องทาเยอะเกิน มันจะเปลืองน้ำมันที่เราผสมไว้นะครับ หลังจากเคลือบเสร็จเราก็นำมาใส่ไม้เลยครับ นี่ครับผมสิ่งที่ได้ครับ สวยครับออกมาสวยเลย แล้วเราก็มาทดสอบครับ ดึงปากดูว่าใช้งานได้ไหม ใช้ได้ครับผม สวยเลย ขอบคุณที่รับชมครับ